แคนดี้จอมแก่นเล่ม 6 EP ที่ 17 แล้วแคนดี้ก็ตื่นขึ้นมากลางดึก หนาวจัง นี่มันกี่โมงแล้ว ผ้าห่ม คุณอัลเบิร์ตคงกลับมาแล้วมั้ง และแคนดี้ก็มองเห็นอะไรบางอย่าง นั่นคือจดหมายที่วางไว้อยู่บนโต๊ะ แล้วเธอก็เปิดออกมาก็ได้พบกับ เงิน แล้วในใจความในจดหมายก็เขียนไว้ว่า ฉันได้ยินเธอพูดคุยกับคนในอพาร์ตเมนต์ ขอบใจที่เธอเชื่อใจฉัน แต่ฉันไม่อยากทำให้เธอลำบากใจไปมากกว่านี้ ตอนนี้ความทรงจำฉันกลับคืนมาแล้ว อย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ความทรงจำของเขากลับมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ คุณอัลเบิร์ต เราคงมีโอกาสได้พบกันอีก คุณไม่เคยทำให้ฉันลำบากใจเลยสักนิด คุณอัลเบิร์ต คุณไปอยู่ที่ไหน คุณไม่ผิดสักหน่อย แต่ทำไม ที่กลางเมือง ระหว่างที่แคนดี้ออกไปซื้อของ ไม่ว่าเธอมองเห็นใครที่คลับคล้ายคลับคลาคุณอัลเบิร์ต เธอก็จะร้องเรียกอย่างดีใจ คุณอัลเบิร์ต แต่พอเห็นมาไม่ใช่ แคนดี้ก็แกล้งตีมึน ที่คลินิกแฮปปี้ แคนดี้ทำอะไรอยู่หรอ กำลังวาดรูปอยู่ค่ะ รูปใครกันเหรอ ดูออกไหมคะ นี่น่ะเหรอ อัลเบิร์ต <laughs> คุณหมอมาร์ตินหัวเราะเสียงดัง จนเด็กๆที่อยู่ข้างนอกตกใจ แล้วแคนดี้ก็มองรูปภาพที่คุณหมอมาร์ตินวาดอย่างงุนงง หมอมาร์ตินวาดรูปเก่งไม่เบาเลย น่าจะให้เขียนเยอะๆ จะได้ไปปิดให้ทั่วเมืองเลย และแคนดี้ก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ เพราะคนพวกนั้นแท้ๆ เวลาที่ไม่มีเขาอยู่ด้วย รู้สึกเหงา หนาว แล้วก็ว้าเหว่ ต้องไม่ล็อกประตู บางทีคุณอัลเบิร์ตอาจจะกลับมาก็ได้ ในใจของแคนดี้ยังพะวักพะวงอยู่แต่กับคุณอัลเบิร์ต เฝ้าคิดถึงวันเก่าๆที่เคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน คุณอัลเบิร์ต คุณอยู่ไหนคะ ทำไมคุณต้องหนีหนูด้วย ในลอนดอนก็เหมือนกัน หนูรู้แต่ว่าเราต้องได้พบกันอีกแน่ๆ ที่เลควูด คุณก็ไปโดยไม่บอกลาสักคำ แต่ จะเป็นเมื่อไหร่กันล่ะ ตอนที่หนูประสบภัย หนูมักได้รับความอบอุ่นจากอ้อมกอดของคุณเสมอ แต่ตอนนี้ หนูอยากพบคุณ และหนูจะตามหาคุณได้ที่ไหน แล้วค่ำของวันต่อมา แคนดี้ก็กลับขึ้นมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ แล้วก็พบกล่องพัสดุวางอยู่ที่หน้าห้อง พัสดุ ฮะ จากคุณอัลเบิร์ตจริงๆ ส่งมาจากล็อกทาวน์ มันอยู่ที่ไหนกันนะ ฮะ เสื้อ แคนดี้ของขวัญชิ้นนี้ให้เธอ หวังว่าคนถูกใจนะ คุณอัลเบิร์ต หนูจะไปพบคุณให้ได้ค่ะ และแล้วฤดูหนาวก็มาถึง แคนดี้ตัดสินใจเดินทางไปที่เมืองล็อกทาวน์ ที่เมืองล็อกทาวน์ ที่นี่นะหรอ ล็อกทาวน์ เมืองเล็กจังเลย ต้องไปที่ไปรษณีย์เป็นแห่งแรก และแคนดี้ก็มองหาที่ทำการไปรษณีย์ เขาอาจจะจำหน้าคุณอัลเบิร์ตได้ ระหว่างนั้น แคนดี้ก็สะดุดตากับ อะไรบางอย่าง
จบ EP ที่ 17 โปรดติดตามตอนต่อไป